สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้น้องพิงจะสนทนาภาษาเวียงพิงนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะตอนนี้ในเยอรมนี เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีจะสามโมงแล้วนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะวันนี้ในเยอรมันหิมะตกมากเลยค่ะตกแบบวุ้มเลยค่ะท่านผู้ชมเยอะมากเลยตอนเช้ายังตกเยอะกว่าตอนนี้อยู่นะคะแต่ตอนนี้ก็เห็นตกนิดนึงอยู่ค่ะเดี๋ยวอากาศค่อยโชว์ตอนจบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับกล้องแล้วก็ให้แม่ตัดต่อได้ง่ายกว่าถ้าทำสองวิดีโอแล้วก็แม่ใส่ข้างหลังค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ <laughs> ขอโทษค่ะค่ะท่านผู้ชมเอาบอลนี้ไปไว้ที่อื่นกันตอนนี้พ่อเอามาให้ที่ซื้อครีมเนเวียหรืออะไรแบบนี้มันได้อันนี้มาแบบค้าจะช่วยแล้วนะว่าพิงก็มาเอานะคะใช่ค่ะ ต้นคริสต์มาสของเรายังไม่แก่เลยนะคะมันหน้าตาเหมือนตอนเริ่มอยู่แล้วไม่ค่อยมีเอ่ม เรียกยังไงนะคะใบ
ไม่ได้ว่าแก่หรอกเขาเรียกว่าเหี่ยว
เหี่ยวใบยังไม่ตกเลยนะคะท่านผู้ชมใช่แล้วก็นานแล้ว ที่จริงสิบ สิบห้าวันนะคะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะท่านผู้ชมตา ที่จริงสิบ สิบหกเพราะว่าเราได้วันที่ ไม่สิบเจ็ดหรือเปล่าสิบเจ็ดวันนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะมันก็ยังไม่เหี่ยวค่ะ <laughs> ไม่ใช่แก่ ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ เอ่อน้องมันพิงคือว่าพรุ่งนี้
เมื่อวานทำอะไรเล่าบ้าง
ค่ะพรุ่งนี้น้องวันพิงต้องไปโรงเรียนแล้วนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะเดี๋ยวได้ไปเจอเพื่อนน้องวันพิงก็ดีใจอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ก็ต้องไปโรงเรียนเรียนกับทั้งหมดก็ <laughs> ค่ะพรุ่งนี้อย่างแรกเราก็จะมี religion ศาสนาคริสต์นะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะ เมื่อกี้มันเป็น อะไรไม่รู้นะคะเป็นแมลงตัวเล็กๆมากเลยอะค่ะท่านผู้ชมแล้วพิงเอาออกก็ ค่ะเดี๋ยวเอ่อให้ท่านผู้ชมเอา หรือจะโชว์ Zaubertrick ให้ท่านผู้ชมหนึ่งอันนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะจะเป็นแบบ เราจะมีกล่องแบบนี้แล้วก็มีเหรียญหนึ่งอันนะคะท่านผู้ชมเหรียญสองยูโรอันจริงเลยนะคะค่ะตอนนี้เราจะเอาเหรียญใส่เข้าไปใช่ไหมคะ ใส่เข้าไปแล้วก็นี่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะ แล้วก็จะใส่เข้าไปในกล่องนี้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมคะเหรียญใส่เข้าไปนี้แล้วก็เอาเข้าไปใส่กล่องนี้ แล้วอยู่ๆเหรียญหายไปแล้วนะคะท่านผู้ชมเอาหอเหรียญอยู่ไหนตอนนี้ทำออกเอาออกมาอีกครั้งนะคะท่านผู้ชมต้องใช้แมจิกจากมือพิงนะคะ เหรียญมัน ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นว่ามันไปไหนไม่ได้มันตรงนี้มันถ้าถ้าทำหายสมมติว่าทำหายตอนนี้อีกครั้งนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเห็นว่ามันอยู่ไหนไม่ได้นะคะเหรียญนี้ค่ะมันไม่ไม่มี มันก็ไม่อยู่ในนี้นะคะท่านผู้ชมเปิดให้ดูแบบนี้อีกครั้งดูก็ได้นะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะมันไม่มีเหรียญเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็พิงก็จะ อาพาคาดาบรามาแล้วก็เหรียญอยู่นะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะ ที่จริงให้เล่าให้ท่านผู้ชมไหมคะว่ามันทำยังไง ไม่ต้องเล่าให้เล่าวิดีโอหน้าให้ท่านผู้ชมลุ้นไปลุ้นไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ใช่ค่ะ ตอนนี้เอ่อ เดี๋ยวค่อยทำวิดีโออื่นนะทำทำบันทึกอีกทีนึง ค่ะท่านผู้ชมแล้วเมื่อวานน้องพิงไปพูดกับพระไปสนทนากับพระนะคะ แล้วก็พูดกันเกี่ยวกับนี่นั่นนู่นกับน้องอังปังนะคะท่านผู้ชมดูได้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็น้องอังปังน้องพิงเคยเจอที่ เอ่อเรียกยังไงนะคะที่ Playmobil Land นะคะเคยมาเจอในเยอรมัน น้องอังปังกับแม่เหมียว แล้วก็แม่แมวเมียวกับแมวคล้ายๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแมวเหมียวค่ะ แล้วก็ <laughs> ค่ะท่านผู้ชมนั้นน้องพิงขอตัวลาลาตัวไปก่อนรักท่านผู้ชมทุกคนมากเลยนะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูอากาศอาก อากาศได้อยู่นะคะ เขาบอกกับรอเรือหรือเปล่าอากาศน่าจะไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ไปดูอากาศเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจอกัน
ไม่มีรอเรือลูกอากาศ
อากาศธรรมดานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็วิวที่โบสถ์อีกนะคะท่านผู้ชมโอ้โหหิมะตกเลย ค่ะ ตอนนี้บ๊ายบายจริงแล้วนะคะ รักท่านผู้ชมทุกคนมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ